พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย จังหวัดนครปฐม เป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่อยู่คู่ประเทศไทยมากกว่า 20 ปี เป็นอาคารสองชั้น จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสที่มีความสวยงามและสมจริง ให้ความรู้สึกนุ่มนวล หุ่นขี้ผึ้งที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนั้น เป็นผลงานสร้างสรรค์ของคุณดวงแก้ว พิทยากรศิลป์ และกลุ่มศิลปินไทย ซึ่งใช้เวลาค้นคว้าทดลองการปั้นกว่า 10 ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์ ส่งเสริม เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีไทย การเดินทางนะครับ แบ่งได้ 2 แบบดังนี้นะครับ 1 รถยนต์ส่วนตัวนะครับ ใช้เส้นทางปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ ผ่านชุมชนพุทธมณฑลตรงไปข้ามแม่น้ำชัยศรีอีกประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ จะเห็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งอยู่ทางขวามือครับ 2 นะครับ นั่งรถประจำทางนะครับ รถตู้ขึ้นข้างโลตัสปิ่นเกล้านะครับ สายกรุงเทพนครปฐม ลงหน้าพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยได้เลยครับ บัตรที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ 80 บาท เด็ก 50 บาทสำหรับคนที่ใส่ชุดนักศึกษามานะครับ เหลือ 50 บาท ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญทุกคนทุกท่านไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ Let's go!
ถ่ายรูปเองได้หมดเลยนะคะ เป็นพระประจำภาคกลางนะคะ อยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะคะ ท่านนะคะก็เรียนหนังสือภาษาไทยแล้วก็หนังสือขอมจนมีความรู้แตกฉานนะคะ ด้านบนของท่านนะคะก็จะมีหม้อแล้วก็อุปกรณ์ทำยาต่างๆ เนื่องจากท่านนะคะเชี่ยวชาญในด้านการปรุงยาสมุนไพรค่ะใช่นะคะ อยู่ที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกุฏิใกล้ๆ ไม้ในกุฏิทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไม้จริงนะคะ ที่นำมาจากจังหวัดปัตตานีเลยนะคะ แล้วก็นำมาสร้างเก็บไว้นะคะ ท่านนะคะก็อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ ชื่อเสียงของท่านนะคะก็คือการเหยียบน้ำทะเลเค็มให้เป็นน้ำจืดนะคะ ก็คือสามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้นะคะ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยมีกษัตริย์ชาวลังกานะคะ มาท้าพระมหินทราธิราชให้แปลอักษรบาลีจากทองคำเปลวนะคะ ตัวอักษรเล็กเท่าใบมะขามนะคะจำนวน 84,000 คำกำหนดให้แปลภายใน 7 วัน 7 คืนนะคะ ถ้าเกิดแปลไม่ได้เนี่ยก็จะมายึดกรุงศรีอยุธยานะคะ แต่หลวงปู่ทวดนะคะก็เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเป็นเลิศนะคะก็สามารถแก้ไขให้ภารกิจนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ที่วัดป่าสุทธาวาสนะคะ ท่านนะคะก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงตามหาบัว แล้วก็
อ๋อ
พระอาจารย์ของปู่เทศเทศรังสีด้วยนะคะ ท่านนะคะจะชอบไปปฏิบัติกรรมฐานในป่านะคะ แล้วก็จัดการเรื่องการศึกษาพระปริยธรรมต่างๆด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์กลาสนะคะ ที่ช่างนะคะนำมาทำทีละชิ้นนะคะ แล้วก็มาประกอบกันเพื่อให้ออกมาเป็นฉากนั่นเองค่ะ
ใบก็ทำ
พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 นะคะ ได้แก่อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะแล้วก็อัสสชินะคะ ก็เป็นภาพที่ตอนที่ท่านกำลังแสดงปฐมเทศนานะคะ เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ เมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ แล้วก็พระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ เป็นพระรูปแรกที่บรรลุโสดาบันนะคะ แล้วก็ขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ อัญญาโกณฑัญญะนะคะก็จะมีอายุมากหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคนนี้นะคะ สังเกตจากรอยเหี่ยวย่นบริเวณคอนะคะ เป็นพระที่มีอายุมากสุด เป็นภาพที่โชว์ให้เห็นถึงสรีระแล้วก็สีหน้าของผู้ที่เล่นนะคะ ผู้ที่ชนะนะคะก็จะแสดงสีหน้าเยาะเย้ยนะคะ ส่วนคนที่กำลังแพ้เนี่ยก็จะสีหน้าเคร่งเครียดคิ้วขมวดนะคะ คุณลุงที่ใส่เสื้อลายสก๊อตนะคะ ก็เป็นคนที่คอยเอาใจช่วยอยู่นอกเกมนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะก็จะเป็นชุดเหนื่อยนักพักก่อนนะคะ จะสังเกตให้เห็นถึงสรีระของคนที่นอนหลับนะคะ คนที่นอนก้มหน้านะคะ ขากรรไกรก็จะหุบ ส่วนคนที่นอนเงยหน้านะคะ ขากรรไกรก็จะอ้าออกนั่นเองค่ะ
ไม่ต้องรอบุหรี่มาเปลี่ยนเขาหน่อย
คนนี้นะคะก็คือครูจงจันทร์จันคณานามปากกาพันบูรณ์นะคะ ท่านนะคะจะไม่ชอบนั่งเก้าอี้หรือโซฟาจะชอบนั่งบนพื้นเวทีนะคะ แล้วก็จะใช้ดินสอเขียนแต่งเพลงลงบนกระดาษมือเดียวนะคะ ก่อนที่การแสดงจะเริ่มขึ้นนะคะ ผลงานของท่านก็คือจันเจ้าขาโรสิตาแล้วก็ขวัญ
เอาหรอกงานนี้
ครูเอื้อสุนทรสนานนะคะ ท่านนะคะเป็นผู้ที่ก่อตั้งวงสุนทราภรณ์ขึ้นมานะคะ ที่มาของชื่อวงก็คือนามสกุลของท่านบวกกับชื่อของคนรักนะคะ ก็คือสุนทรสนานบวกกับคำว่าอาภรณ์เป็นสุนทราภรณ์นะคะ เสื้อผ้าที่น้องๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีเป็นของจริงนะคะ เป็นของท่านที่ลูกสาวนะคะได้นำมามอบให้ไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ท่านก็เป็นผู้ที่แต่งเพลงโฉมเอยโฉมงามนั่นเองค่ะ เป็นบิดาแห่งเพลงลูกทุ่งไทยนะคะ เป็นผู้ที่แต่งเพลงค่าน้ำนมที่ร้องกันในวันแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่แต่งเพลงมากกว่า 6,000 เพลงนะคะ แต่งให้คนอื่นร้องนะคะ แต่ว่าตัวเองร้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงไม่เพราะนั่นเอง คนสำคัญของโลกนะคะทั้ง 3 คนนะคะ
ของโลกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เอาสิอันนี้คือ
คนนี้นะคะคุณลุงใส่กางเกงสีขาวนะคะ คือท่านมหาตมะคานธีนะคะ
ถ่ายไว้อยู่
เป็นผู้ที่ชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็รักสันโดษนะคะ ทุกวันวันละ1 ชั่วโมงของท่านนะคะ ท่านเนี่ยจะชอบมานั่งปั่นด้ายนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้ชาวอินเดียนะคะ หันมาทอผ้าแล้วก็ทำเกลือบริโภคใช้เองด้วยนะคะ ท่านนะคะเป็นนักการเมืองนะคะ แล้วก็ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของประเทศตนเองจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะน้ำเงินนะคะ ชื่อว่าอับบราฮัมลินคอล์นนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของประเทศสหรัฐอเมริกา คนนี้นะคะเป็นผู้ที่ประกาศยกเลิกทาสในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะทำให้เกิดสงครามเกิดขึ้นระหว่างฝั่งเหนือกับฝั่งใต้นะคะ และท่านนะคะก็ถูกลอบสังหารณโรงละครแห่งหนึ่งด้วยค่ะ ภาพด้านบนจะเป็นจอร์จวอชิงตันนะคะ เป็นประธานาธิบดีคนแรกนะคะของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นนายกรัฐมนตรี2สมัยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2 เอกลักษณ์ของท่านนะคะมีอยู่2อย่างมือข้างนี้ถืออะไรอยู่
ซิก้า บุหรี่
ใช่ค่ะบุหรี่ซิก้าส่วนมือด้านขวาทำลักษณะแบบนี้ ก็คือคล้ายๆลักษณะเหมือนตัว
โจกัญชา
V นะคะ มาจากคำว่า Victory นะคะ ที่แปลว่าการให้กำลังใจตนเองนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยนิยมใช้กันบ่อยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมีประเทศเยอรมันนะคะ พยายามที่จะยึดแถบประเทศในยุโรปนะคะ แต่ก็มีชาวเบลเยียมนะคะลุกขึ้นมาต่อต้าน โดยการใช้วิทยุกระจายเสียงนะคะปลุกระดมให้ทุกคนมาทำสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็นำมาใช้ในปัจจุบันนะคะ เวลาที่ให้กำลังใจคนอื่นนะคะ ก็คือสู้ๆหรือว่าใช้เวลาถ่ายรูปนั่นเองนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ค่ะ
มาเล่นกันเถอะมาเล่น
ค่ะได้ เล่นทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ชุดแรกลีลีข้าวสาร ชุดที่ 2 แมงมุม ชุดที่ 3 จ้ำจี้ แล้วก็ชุดที่ 4 ขี่ช้างชุดยักษ์นะคะ
นี่เป็นการเล่นลีลีข้าวสารนะครับ
เป็นภาพที่จัดแสดงทรงผมทั้งหมด 4 ทรงนะคะ ได้แก่จุกโก๊ะแกะเปียนะคะ จุกก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ดอกไม้มาประดับให้เกิดความสวยงาม
เต่าเลี้ยงหลาน อันนี้จ้ำจี้
โก๊ะก็จะมีลักษณะแบบน้องผู้ชายคนนั้นนะคะ
จ้ำจี้มะเขือเปอแปะ
5 ตัวนะคะ ฉากนี้นะคะก็เป็นฉากที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นฉากเป็นห้องธรรมดาไม่มีน้ำทะเลอะไรแบบนี้นะคะ พระเอกของเรื่องก็คือพระอภัยมณีนะคะ มีน้องชื่อศรีสุวรรณ พ่อเนี่ยส่งสองคนไปเรียนวิชาการต่อสู้นะคะ แต่ทั้งสองคนเนี่ยเลือกเรียนวิชาดนตรีนะคะ เมื่อกลับมาบ้านเนี่ยพ่อก็เลยไล่ออกจากบ้านนั่นเองนะคะ จนกระทั่งทั้งสองคนเดินทางมาพบกับพราหมณ์3คนนะคะที่นอนอยู่หลับอยู่นะคะ ชื่อว่าพราหมณ์โมลา พราหมณ์วิเชียร แล้วก็พราหมณ์สานนท์นะคะ พราหมณ์ทั้งสามนะคะเกิดสงสัยว่าปี่จะวิเศษขนาดไหนจึงขอให้พระอภัยมณีเป่าให้ฟังนะคะ เมื่อเป่าให้ฟังแล้วพราหมณ์ทั้งสามก็หลับไปนะคะ นางยักษ์นะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะ เห็นพระอภัยมณีก็ตกหลุมรักนะคะ ก็เลยจับไปแล้วก็มีลูกด้วยกันนะคะ1คน คนที่มีเขี้ยวเหมือนแม่นะคะ ชื่อว่าสินสมุทรนะคะ กางเกงสีน้ำเงินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พระอภัยมณีก็คิดหนีนะคะ จนไปพบกับนางเงือกนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาคนที่2นะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกัน1คน ชื่อว่าสุดสาครนะคะ มีม้าวิเศษชื่อจะคู่ใจก็คือม้านิลมังกรนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พระอภัยมณีก็เดินทางมาอีกนะคะ จนมาพบกับนางสุวรรณมาลีนะคะ ผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยจอมป่านะคะ
อ๋อ นี่เหรอขงจื๊อ
ใช่ค่ะ ท่านนะคะเสียชีวิตมากกว่า 2,500 ปีนะคะ แต่ว่าคำสอนของท่านนะคะก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็มีทั้งคนจีนคนไทยนะคะนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ท่านนะคะจัดเป็น1ใน10ที่ได้รับรางวัลนะคะผู้ที่มีชื่อเสียงด้านวรรณคดีที่ดี ด้านวัฒนธรรมที่ดี ยกเลิกทาสนะคะ จนยกเลิกทาสได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 2448 นะคะ เพราะว่าเห็นถึงความทารุณแล้วก็โหดร้ายที่เกิดขึ้นในระบบทาสนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นประชาชนนะคะที่เข้ามากราบไหว้นะคะ ที่ตนเองได้รับอิสรภาพแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชุดการทำงานของทาสนะคะ ทาสที่มีอายุมากหน่อยนะคะ ก็จะทำงานที่เบานะคะ ส่วนทาสที่อายุยังน้อยก็จะทำงานของตัวเองนะคะ พระเจ้านายไม่ได้สั่งนะคะ
ทำทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีวันหยุดเป็นของตัวเองเลยโกนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ การพนันเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ ก็มีบ่อนการพนัน 403 แห่งด้วยกันนะคะ แล้วก็คนที่นำมาเล่นนะคะ เล่นเสียไม่มีเงินมาใช้นะคะ ก็นำลูกเมียมาขายนะคะ ตัวเองไม่เข็ดกลับมาเล่นอีกนะคะ ก็เลยเอาตัวเองมาขายเป็นทาสนั่นเองนะคะ รัชกาลที่ 5 คิดว่าถ้าจะประกาศยกเลิกทาสนะคะ ก็ต้องจัดการที่ต้นเหตุก่อนนะคะ ก็เลยประกาศให้การพนันนะคะ เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายตั้งแต่ในสมัยนั้นนะคะ มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองว่าถ้าจะมีความผิดหรือไม่มีก็ตามนะคะ ถ้าเจ้านายสั่งให้ลงโทษก็ต้องโดนนะคะ การตีนะคะ ตี1ครั้งไม่เกิดเลือดเกิดแผล ไม่นับว่าเป็น1ทีนะคะ จะต้องตีจนกว่าจะเกิดเลือดนะคะ ถึงจะนับเป็น1ทีนะคะ วิธีการทำโทษก็คือจับมัดมือสองข้างแล้วก็ผูกไว้กับไม้ด้านบนนะคะ ปี 2448 นะคะ เป็นชุดชุบชีวิตใหม่นะคะ คนที่เป็นทาสนะคะก็จะไม่มีข้าวของเครื่องใช้เป็นของตัวเองเลยนะคะ หลังจากที่ประกาศยกเลิกทาสแล้วนะคะ รัชกาลที่ 5 เนี่ยก็ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ มอบเครื่องใช้ต่างๆ เช่นจอบเสื่อนะคะ หมอนหม้อกะละมังต่างๆนะคะ เพื่อให้คนเหล่านี้นะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ ทาสโรมันนะคะ มีลักษณะคล้ายกีฬานิดนึงก็คือนำทาสสองฝ่ายมาสู้กัน
อ๋อเหมือนในหนังเลย
ค่ะ ทาสที่ชนะนะคะก็จะได้รับอิสรภาพนะคะ ส่วนทาสที่แพ้นะคะ สิ่งที่ได้รับคือความตายเท่านั้นนะคะ ซึ่งบางแห่งเนี่ยก็จะนำไปสู้กับสัตว์ร้ายด้วยนะคะ เช่นสิงโตหรือว่าเสือนั่นเองค่ะ
มีมังกรด้วยพี่
ท้ายแล้วนะคะ เป็นทาสแอฟริกาก็คือจะจับคนผิวสีนะคะ มาล่ามด้วยโซ่นะคะ ก็คือหนีไปไหนไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังจะเป็นเส้นทางนะคะการขนส่งทาสนะคะไปยุโรปแอฟริกานะคะ แล้วก็แอตแลนติกนะคะ สถานที่ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วของชั้นสอง
ไอ้เหี้ย
น้องๆเดินชมได้อีกรอบนะคะ ที่นี่ไม่จำกัดเวลาชม
ครับก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมกันแล้วนะครับ รู้สึกดีใจครับที่เข้ามาพิพิธภัณฑ์ ได้ความรู้เหนียวแน่นครับผมถ้าใครอยากมาก็เชิญที่พิพิธภัณฑ์นะครับหุ่นขี้ผึ้งจังหวัดนครปฐมครับ ขอบคุณครับ